เคยได้ยินเรื่องเขมรเป็นเมืองขึ้นไทยกันไหมครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย สมัยก่อนนอน ดินแดนแถวนี้มันไม่ได้มีเส้นแบ่งประเทศชัดเจนเหมือนตอนนี้ อำนาจของแต่ละอาณาจักรมันขึ้นขึ้นลงลง มีช่วงหนึ่งที่ Ayutthaya แผ่อิทธิพลเข้าไปในเขมรจริง แต่ไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจคำว่าเมืองขึ้นในยุคปัจจุบัน มันเป็นเรื่องของการส่งบรรณาการ การแต่งตั้งกษัตริย์ หรือการเข้าไปแทรกแซงทางการเมืองมากกว่า เพื่อนผมคนหนึ่งเคยเถียงกับผมเรื่องนี้เลยนะ เขาบอกว่าก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขมรต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้ไทย ผมเลยบอกไปว่ามันคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคนั้นมากกว่าเพื่อน ไม่ใช่การยึดครองเบ็ดเสร็จ สรุปง่ายๆเลยคือเขมรไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของไทยแบบที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน มีขึ้น มีลง และเกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมืองในยุคนั้นมากกว่า อย่าเพิ่งเชื่ออะไรที่ได้ยินมาง่ายๆนะครับ ต้องศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านก่อน